โอเค อุ้ยมันค่อยๆ generate ค่อยๆ generate ทีละอัน เฮ้ย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม uke-uke ใน miniworld Creata กันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ แล้วผมก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ทุกคนก็ผมรบกวนอย่างนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่น miniworld Creata ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับ มีทั้ง iOS และ Android รวมทั้ง พี ซี ใน Steam ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเควันนี้นะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับอ่าเห็นคุณคุณไหมเห็นนี่ไหม ไพมอนนะครับไพมอนแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าจุดวาร์ปนะครับ แล้วก็นี่เป็นเหมือนจุดวาร์ปนะครับผมอ๋อ บอกเลยว่าหน้าตาคุ้นๆอย่างนี้คือเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับผมอ่าเราอยู่ในเอ่อ miniworld Creata เหมือนเดิม แต่ว่ามันเป็น map parkour ที่เอาธีมจากเกมกินอ่ากิน กินเชนอะไรบ้าง Genshin Impact มาเล่นนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเราพร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่านะครับอุ้ยเราใส่ชุดแบบนี้โอ้ทำไมน่ารักจังเลยอ่าเฮ้ยผมเป็นตัวอะไรเนี่ยเอมเบอร์ไม่รู้อะนะมันปรับให้ผมเป็นตัวนี้เองนะครับผมโอเคมาเฮ้ยแต่ว่าตัวละครไพมอนคือทำสวยมากเลยนะทำค่อนข้างน่ารักแล้วก็แบบคล้ายๆคล้ายๆไม่เหมือนหรอกแต่คล้ายๆก็ได้อยู่อันนี้คือ checkpoint อ๋อ มันแบบว่าเอาจุดวาร์ปมาเป็น checkpoint เลยโอเคสามสองหนึ่งลุยไปแล้วนะครับอู้แล้วโอ้โหแล้วมาขายของอะไรตอนนี้ไพมอนไม่ซื้อไม่ซื้อเราไม่ซื้อไพมอนเข้าใจไหมไพมอน มาครับผมจุด save จุดต่อไปมันยังมีของขายเรื่อยๆขออภัยนะครับผมที่มันอาจจะมีโฆษณาขึ้นมารกหูรกตา ฮึบ มามันจะเป็นสะพานอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอแต่ว่าเขาวางให้มันดูแบบ สลับซับซ้อนมากขึ้นอ่ะ เก็ตปะ แต่ก็ก็ยังพอได้อยู่ เป็นปลากลัวแบบ วิ่งกระโดดหู หู เดี๋ยวทำไมทำให้บล็อกมันห่างขนาดนี้ บ้าโบ มันยากรู้ไหม มันยากอ้าวเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยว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  ทำไมผมถึงล่วง นั่นไงโอ้โหมันมีบล็อกล่วงมีบล็อกล่วง เฮ้ย ไปไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ยากจัดเลย โอ้เริ่มไม่หนุกแล้วโอ้ แล้วมันวิ่งช้า อันนี้ใช่ อันนี้ต้องอันนี้แหละ คือกลาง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 ซ้ายกลาง ผมว่าขวา อ่ากลางกลางซ้ายกลางขวา ขวา กลางกลางซ้ายกลางขวากะ กลางกลางซ้ายกลางขวาขวา ต้องกลางโอเคกลางกลางซ้ายกลางขวากลางโอเคแต่ผ่านแล้วมันช่างมันเถอะ โอ้ยังตามมาหลอกหลอนอุ้ย อันนี้ลวก ขวา ซ้าย ขวาซ้ายอะไรดีวะ ขวาซ้าย กลางอะไม่ใช่ ขวาอุ้ย <laughs> โดดจัมมันจัมออโต้ ขวาซ้ายอุ้ยเอ้ย มันวิ่งไม่ติดอ่ะ เนี่ยแล้วพอกด spacebar ค้าง โอเค ผมลองซ้ายอ่า ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย ไม่ใช่ขวาซ้ายซ้ายซ้ายโอเค ขวา ซ้าย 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 ต้องขวาแล้วจังหวะเนี้ยอ้าวขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวา ขวาอีกทีไม่ใช่อืม ซ้ายโอเคหูผ่านแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โอเค โอเค โอเคอุ้ยมันค่อยๆ generate ค่อยๆ generate ทีละอัน เฮ้ยเฮ้ยผมชอบผมชอบกิมมิกนี้โอ้โคตรเท่ โคตรเท่อุ้ยอุ้ยแจมแจมแจม นี่ยังไงอะ ฮึบ ฮึบ เริ่มไกลขึ้น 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 ซ้ายขวาซ้ายกลาง มา ฮึบ เฮ้ยผมชอบกิมมิกนี้ว่ะ trigger อะไรอะ trigger click อะไรโอ้ย เอ้า อ๋อ โอ้ยโอ้ยมีหมดเวลามันมีหมดเวลาทุกคนมันมีหมดเวลาชิบหาย โอ้ย โอเค ฮึบ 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 อุ้ยอุ้ยลุ้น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  อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ยากชิบหายเลยสัตว์ โอ้ยขออภัยในคำหยาบคายนะครับ ขออภัยในคำหยาบคายนะครับ ฮึบ โอ้ยล่วงชุบชุบเดี๋ยว โอเค โอเค ฮึบ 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 โอ้ย หูยาก หู ยากอะ <laughs> ยากอะ ฮึบ โอเค ฮึบ โอ้ย โอ้ย หูย มันยาก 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 โอเค โอ้ย อุ้ย ยาก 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 โวยวายจะจัดเลยอะ โอ้ย <laughs> ไม่ได้ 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 รัดไม่ได้นะทุกคน ชึบ อุ้ย <laughs> ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ย โอ้ย จะถึงแล้ว มันจะถึงอยู่แล้ว โอ้ย ร้อน ร้อนจริง <laughs> หัวร้อนจริง ฮึบ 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 โอ้ย อุ้ย ร้อน ร้อนเป็นไฟเลยอะ ไอเสียงตึงๆแม่งโคตรกดดันอะอุ้ย อุ้ย เฮ้ย ทำไม โอ้ย อู่ล่วงเอง <laughs> อุ้ยผ่าน โอ้โห ดีใจน้ำตาไหล อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ฮะ แค่นี้เหรอ อ๋อ แต่ว่าผมว่าด่านต่อไปมันจะยาก โอ้โห อีกไกลเลยอ่ะ อุ้ย อีกไกลเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห มันล่วงง่าย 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 อ๋อ มันพัง มันหาย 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 มันหายทุกคน มันหาย โอเค โอเค ฮึบ โอ้ย มึงขึ้นสิวะ ฮึบ อันเนี้ยมันมันมันจะจ้ำมันจะจ้ำอู้แต่ว่ามันเหลืออีกหลายด่านเลยอะผมว่าผมไว้เท่านี้อุ้ยหรือว่าตรงนั้นเป็นเส้นชัยผมว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นชัยมันทำมาเยอะมากนะทุกคน ผมว่าผมเหนื่อยแล้ววะ ผมไม่ไหวแล้ว โอ้หัวร้อนจัดเลยจ้ะไอ้ด่านกดกระจกอะ โอ้ยถ้าใครอยากเล่นต่อก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับผมวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะใครที่อยากเล่นก็บอกแล้วนะครับก็มีให้โหลดที่ใต้คลิปนี้นะครับผมมีทั้ง iOS และ Android แล้วก็ พี ซี ด้วยนะครับไปเล่นกันได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย